สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแกะของกันอีกแล้ว อันนี้นะคะที่เราจะแกะ ไปเริ่มแกะกันเลย let's go ลูกค้า วี ไอ พี เออ โอ้ย แกะโคตรยากเลยครับ เดี๋ยวเอา เฮ้ย เดี๋ยวเอาการ์ดไว้ที่หลังนะ มาดูสติกเกอร์กันก่อน นี่นะคะสติกเกอร์ที่ได้แถมมา เป็น My Melody น้อง เออ เสื้อสี สีม่วง เกือบแล้ว กระดาษ มากระลองค่ะ น้อง น้องแมว ดวงดาวค่ะ ต่อไปไปดูการ์ดกันเลยนะคะ นี่นะคะ แพ็คซองให้อย่างดีเลยค่ะ เปิดยังไง เปิดงี้หรอ น่ารัก น่ารัก ถ้าเปิดยังไงอะ ถามหน่อย เปิดยังไงอะ อ๋อ เปิดอย่างนี้ อึ โอเคค่ะ มันอัดแน่นไปด้วยของนะคะ เอาออกได้ยากมาก นี่นะคะ อันนี้ก็จะมีของอยู่ในซองด้วยนะคะ โอ้ย เป็นกระดาษค่ะ อันนี้เอาออกยังไง เอาเลยเอาออกยังไง เฮ้ย มันมาเป็นแบบซองใสๆอะค่ะ อุ้ย มันใส่ซองใสมาให้ด้วยนะคะ แผ่นซองใส อุ้ยน่ารักมาก ของแถมมาอยู่ข้างในนะคะ เราเพิ่งรู้ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาการ์ดไปที่อื่นก่อน กล้องสั่น กล้องสั่น เอ้ย กล้องสั่น เก็บก่อนค่ะการ์ด เฮ้ย การ์ด อย่าใส่ดีๆ เอาไว้ที่อื่น นี่นะคะจะเป็นกระดาษ แล้วก็กระดาษนะคะ กระดาษอันนี้เหมือนเราที่เราเคยได้ไปคลิปที่แล้ว เออ เอากระดาษไปถูกที่ไม่ถูกทาง อันนี้กระดาษนะคะ เป็นรูปน้องหมาน่ารัก อันนี้ อันนี้โดนพับนะคะ <laughs> อันนี้ก็กระดาษอันนี้นะคะ ตัดมาจากไหนก็ไม่รู้ อันนี้น้องหมีน่ารักมาก อันนี้ก็น้องหมีค่ะ น่ารักมาก อันนี้น้องแมว เฮ้ย น้องแมวน่ารักมากค่ะ เห็นไหมเนี่ย อืม <laughs> น่ารักมาก ไม่เคยได้ อันนี้เป็นน้องแคแบนะคะ เฮ้ย พูดผิด อันนี้การ์ดแถมค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หนูก็ต้องไปลาไปกับของทุกอย่างที่ได้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย